สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยกับรายการเทปนี้มีเรื่องราว วันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเทปอัลบั้มห้ามจอดควาย ซึ่งเป็นสตูดิโออัลบั้มลำดับที่ 10 ของวงดนตรีเพื่อชีวิตระดับตำนานอย่างคาราบาว หลังจากที่วงคาราบาวได้ทัวร์คอนเสิร์ตเสร็จเป็นที่เรียบร้อยในช่วงต้นปี 2532 ในช่วงกลางปีนั้นเองก็ได้มีข่าวว่าพี่เล็กกำลังทำผลงานอัลบั้มเดี่ยวของตัวเองอยู่ทำให้เกิดความสงสัยในวงการเพลงเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะแฟนเพลงของวงคาราบาว และเมื่อผลงานอัลบั้มชุดดนตรีที่มีวิญญาณได้ถูกวางแผง และตามมาด้วยอัลบั้มทำมือของพี่แอด ก็ทำให้มีข่าวในวงกว้างว่าวงคาราบาวในยุคคลาสสิกไลน์อัพวงแตกอย่างแน่นอน แต่พี่แอดก็ได้ออกมายืนยันอยู่เป็นระยะผ่านการให้สัมภาษณ์ว่าเป็นแค่การหยุดพักวงในช่วงระยะเวลาหนึ่ง และจะออกมามีผลงานในนามของวงคาราบาวอีกครั้งเมื่อถึงเวลา จนกระทั่งในช่วงเดือนกันยายนโดยประมาณ พี่เล็กของเราก็ได้กลับมาทัวร์คอนเสิร์ตกับพี่แอดอีกครั้ง ในนามของวงดนตรีคาราบาว ร่วมกับพี่เขียว พี่ออสและวงตาวันนักดนตรีแบ็กอัพ ซึ่งเป็นช่วงการโปรโมทอัลบั้มเดี่ยวของแต่ละคน ที่มีการแยกย้ายกันทำในช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับ แต่แล้วเมื่อปลายปีพ.ศ. 2532 พี่เทียรี่ อาจารย์ธนิต และน้าเป้า ก็ได้มีอัลบั้มเดี่ยวร่วมกัน ในชื่อชุดว่าขอเดี่ยวด้วยคนนะ พร้อมทั้งออกตระเวนทัวร์คอนเสิร์ตอย่างอิสระ และไม่กลับมามีผลงานร่วมกันในฐานะของวงคาราบาวอีกเลยในช่วงเวลานั้นครับ จึงทำให้สถานะของวงคาราบาวในตอนนั้น เหลือสมาชิกยุคคลาสสิกเพียงแค่ 4 คน ซึ่งได้แก่ พี่แอด พี่เล็ก พี่เขียว และพี่ออด ซึ่งทั้ง 4 คนก็ได้ร่วมมือกับวงแบ็กอัพอย่างวงตาวัน สานต่อลมหายใจของฝูงควายฝูงนี้ขึ้นมาอีกครั้ง ด้วยการทำเทปอัลบั้มใหม่ของวงคาราบาว และเสร็จสิ้นออกวางจำหน่ายเมื่อช่วงเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2533 โดยใช้ชื่อชุดว่าห้ามจอดควาย ซึ่งเป็นอัลบั้มลำดับที่ 10 ของวงคาราบาว เหมือนเป็นการบอกเป็นนัยๆกับแฟนเพลงถึงสถานะของวงในช่วงนั้นครับ ในผลงานอัลบั้มนี้ก็จะมีบทเพลงที่มีเรื่องราวน่าสนใจ เช่น ผ้าคีริ้ว บทเพลงสไตล์สามช่าในแบบฉบับของวงคาราบาว ปอดแหก เพลงลำดับที่ 2 ของพี่ออสมือเบสคราวงาม คอเขาเดียว ภาคสุดท้ายของตำนานแห่งปฐมบทอย่างถึกควายทุย ที่ดำเนินเรื่องมาจนถึงภาคที่ 10 และสัญญาหน้าฝนที่ขับร้องโดยพี่เขียวกิรติ พรหมสาขา ณ สกลนคร ซึ่งกลับมามีผลงานในการร้องเพลงกับวงคาราบาวอีกครั้งในรอบหลายปี หลังจากที่ผ่านพ้นชุดวณิพกไปครับ และจากเพลงเพลงนี้นี่แหละครับ ที่ทำให้ชื่อเสียงของพี่เขียวเป็นที่รู้จักแก่นักฟังเพลงที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น ความสำเร็จของเพลงนี้ยังถูกพูดถึงมาจนถึงยุคปัจจุบันครับ แม้ว่าเวลาจะผ่านมาแล้วถึง 30 ปีก็ตาม ในส่วนของ format เทปชุดนี้นะครับ ก็จะมีการผลิตออกมาเพียงแค่ 2 รุ่นด้วยกันนะครับ ปั๊มแรกก็จะออกภายใต้สังกัดแววหวาน ของทางวงคาราบาวเอง และเปลี่ยนผู้จัดจำหน่ายจากอมิโก้มาจัดตั้งบริษัทขึ้นใหม่ เป็นบริษัทซาวซาวอย่างที่ได้เห็นกันบนสันนะครับ สัญลักษณ์ก็จะเป็นแบบนี้นะซาวซาว ตัวม้วนและกล่องนะครับ รุ่นแรกก็จะเป็นสีทะมึนแบบนี้เลยนะครับ จะคล้ายๆกับเทปจากบริษัท MGA ของค่ายแกรมมี่ในยุคต้นๆสักหน่อย และปกที่2นะครับก็จะเป็นกระบือแอนโค ของพี่แอดนะครับ หรือเรียกได้ว่าเป็นบริษัทของทางแววหวานชุดเก่าในปี 2540 ที่ได้มีการนำผลงานเก่าๆมาจัดจำหน่ายใหม่อีกครั้ง ซึ่งปกกระบือแอนโคเนี่ยบอกตรงๆว่าทางเราก็หนักใจอยู่พอสมควรนะครับ เมื่อนำมาเปรียบเทียบกันแล้ว เมื่อนำปกของทั้ง2รุ่นมาเทียบกันแล้วนะครับ แล้วก็ จะเห็นได้ว่าแทบจะไม่มีความแตกต่างอะไรกันเลยนะครับ โลโก้โค้กก็เหมือนเดิมนะครับ ลักษณะทางกายภาพเนี่ยเหมือนเดิมมากๆเลย ทั้งปั๊มเก่าและปั๊มใหม่นะครับ แต่ที่เป็นจุดสังเกตที่ทำให้รู้ชัดเจนนะครับ ก็จะเป็นอันดับแรกก็จะเป็นสันของมันที่เราจะหันมาก็จะเป็น ซาวซาวตัวนี้เป็นปั๊มแรกนะครับ แล้วก็ตัวใหม่เนี่ยก็จะ retouch เอาเป็นโลโก้ของกระบือแอนโคมาใส่แทน จุดสังเกตก็จะมีตัวเขาควายอีกตัวนึงครับ ที่ปั๊มแรกจะมีคำว่าคาราบาวอยู่บนหัวควาย แล้วก็จะเป็นเรื่องของราคาตรงสันนะครับ ตัวปั๊มแรกจะเป็น 80 แล้วก็ปั๊มกระบือแอนโคก็จะเป็น 90 นะครับ แล้วก็จะมีความต่างกันที่ตัวม้วนที่ทำออกมาปั๊มกระบือเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวใสๆแบบนี้นะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยจะออกมามีอีกสีหนึ่งก็คือเป็นสีแดงด้วยครับ จะมีด้วยกัน2แบบก็คือสีแดงแล้วก็สีเขียวใสๆ ลักษณะก็จะประมาณนี้ครับ ปั๊มแรกและปั๊มที่2ของห้ามจอดควาย ต่อมานะครับ หลังจากที่ทัวร์คอนเสิร์ตในผลงานชุดห้ามจอดควายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พี่ๆวงคาราบาวก็ต่างแยกย้ายออกไปทำผลงานของตัวเอง เช่น พี่เล็กก็ได้ทำผลงานอัลบั้มชุดที่2ของตัวเองในชื่อชุดนางาซากิ ส่วนพี่แอดก็ได้ปล่อยผลงานชุดโนพรอมแพลมออกมาเมื่อปลายปี 2533 และพี่เขียวก็ได้แยกตัวออกมาเป็นศิลปินเดี่ยวในนามเขียวมรกตและได้ออกอัลบั้มก่อกวนในช่วงปี 2534 ครับ ส่วนพี่ออสก็ยังคงอยู่ช่วยงานพี่แอดในห้องอัดอีกเช่นเคยครับ จนกระทั่งในช่วงเดือนเมษายน พุทธศักราช 2534 ก็ได้มีข่าวอย่างเป็นทางการว่าสมาชิกวงคาราบาว ยุคคลาสสิกไลน์อัพจะกลับมารวมวงกันอีกครั้งเป็นการพิเศษ เพื่อขึ้นแสดงคอนเสิร์ตครบรอบ 10 ปีในงานบันทึกประวัติศาสตร์ เวทีสุดท้ายคนคาราบาว ที่จะมีขึ้นในวันที่ 25-26 พฤษภาคม ซึ่งเป็นการรวมสมาชิกยุคคลาสสิกระดับตำนานเอาไว้ทุกคน ทั้งพี่แอด อาจารย์ธนิต พี่เล็ก พี่ออส พี่เทียรี่ รวมไปถึงน้าเป้า ยกเว้นพี่เขียวที่ไม่ได้มาร่วมงานด้วยในครั้งนี้ ด้วยเหตุผลที่ว่าติดภารกิจในการตระเวนเดินสายโปรโมทอัลบั้มชุดก่อกวนในตอนนั้นครับ และนอกจากจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ในตอนนั้นแล้วก็ยังมีเทปชุดพิเศษออกมาให้แฟนเพลงได้สะสมถึง 4 ม้วนด้วยกันนะครับ ซึ่งคอนเซปต์ในชุดนี้ก็คือจะเป็นม้วนเขาควายต่อกันในตำนานอย่างที่เห็นนะครับ โดยเป็นการทำอัลบั้มรวมเพลงเป็นครั้งแรกของวงคาราบาว หากไม่นับชุดรวมเพลงคาราบาวปกปาตะเพียนในปี 2529 ที่จะเหมือนเป็นอัลบั้มพิเศษซะมากกว่า ซึ่งการทำอัลบั้มรวมเพลงในครั้งนี้ได้ทำออกมาเป็นอัลบั้มรวมเพลง 4 ชุด ชุดละ 12 เพลง หรือทั้งหมด 48 เพลงเข้าไว้ด้วยกันภายใต้คอนเซปต์รวมสุดยอดบทเพลงคาราบาว โดยชุดแรกจะเป็นเขาควายทางด้านซ้ายแบบนี้นะครับ คืออัลบั้มถึก ที่เป็นการรวมเพลงถึกควายทุยทั้ง 10 ภาค จากทั้ง 10 อัลบั้มรวมเข้าไว้ด้วยกันในเทปชุดนี้ เรียกได้ว่าถ้าต้องการไล่ฟังตำนานปฐมบทถึกควายทุยทั้งหมดแล้ว ก็จะมีแต่เทปชุดนี้เนี่ยนะครับที่จะพอตอบโจทย์ได้ โดยมีมนต์เพลงคาราบาวเป็นเพลงเปิดม้วน และเพลงชีวิตสัมพันธ์เป็นเพลงปิดม้วนครับ ต่อด้วยอัลบั้มมึน ครึ่งหัวซ้าย เป็นการรวมเพลงสะท้อนสังคม ปัญหาหนักๆ อย่างเรื่องยาเสพติดก็ดี หรือเพลงที่โดนแบนก็ดี ก็จะมีเพลงอย่างเช่น ลูกแก้ว ลุงขี้เมา กัญชา ทับหลัง และบิ๊กเสี่ยวครับ ตามกันมาด้วยชุดมัน ครึ่งหัวขวา ที่เป็นการรวมเพลงจังหวะสนุกๆ กับสามช่าของวงคาราบาวเข้ามาไว้ด้วยกัน อย่างเช่น วณิพก ราชาเงินผ่อน คนจนผู้ยิ่งใหญ่ หำเทียม และผู้ทนครับ และชุดสุดท้าย เขาขวา ก็คือชุดกินใจ กับการรวมเพลงจังหวะช้าๆ เศร้าๆ ซึ้งๆ และกินใจ สมชื่อเข้าไว้ด้วยกัน อย่างเช่นเพลง คนเก็บฟืน รักคุณเท่าฟ้า แม่สาย บาปบริสุทธิ์ และผู้เฒ่าครับ โดยเทปชุดนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะออกมาด้วยกัน 4 ม้วนแบบนี้ แต่ก็ออกมาให้เก็บกันถึง 2 แบบด้วยกัน โดยปั๊มแรกจะออกในปี 2534 ภายใต้สังกัด D-Day Entertainment หรือว่าค่ายแววหวานชื่อใหม่นะครับ ที่มีซาวซาวเป็นผู้จัดจำหน่าย ซึ่งตัวม้วนด้านในของชุดนี้นะครับ ก็จะแบ่งออกได้เป็นอีก 2 แบบอีก ซึ่งก็คือตัวสกรีนสีดำและสีขาวนะครับ ก็จะมีบางม้วนก็จะบางล็อตก็จะเป็นขาวบ้างดำบ้างนะครับ แล้วก็จะมีม้วนแบบ Japan หรือว่าไม่ใช่ Japan นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตัวนี้คือ Japan นะครับ จะสังเกตตรงนี้จะมีคำว่า Japan อยู่นะครับ แล้วก็ตัวม้วนเนี่ยจะสกรีนสีขาวนะครับ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่ตัวม้วนจะสกรีนสีดำ อันนี้ก็จะเป็นตัว Japan เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะสกรีนสีดำ ซึ่งก็จะมีข้อแตกต่างกันแบบนี้นะครับ ในปั๊มแรก และที่ยังแตกต่างกันอีกกว่านั้นก็คือตัวม้วนที่ผลิตมาบางล็อตก็จะเป็นไม่ใช่ Japan นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ โล่งๆแบบนี้ไม่ใช่ Japan ก็จะสังเกตดูนะครับ อันนี้ Japan อันนี้ไม่ใช่นะฮะ อันนี้คือในปั๊มแรก หรือบางทีนะครับ เราอาจจะเห็นตัวม้วนที่เป็นสีฟ้าใสๆแบบนี้นะครับ สีฟ้าใสๆแบบนี้ผลิตโดยมูซิก้านะครับ อันนี้ผลิตมาในตอนหลัง หรือว่าปกรุ่นเดิมที่ Warner Music นะครับ นำสติกเกอร์ของ นำสติกเกอร์ Warner มาแปะทับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือนำสติกเกอร์ Warner มาแปะทับตัวที่เป็นอันแรกนะครับ สาวๆที่จะจำหน่าย D-Day อย่างเงี้ยครับ แต่ Warner เอาสติกเกอร์มาแปะซ้ำแล้วก็มาขายใหม่นะครับ โดยสติกเกอร์ที่ทาง Warner นำมาแปะแล้วก็ขายใหม่นะครับ ก็จะมีด้วยกันให้เห็น 2 ลักษณะนะครับ ก็อาจจะเป็นลักษณะสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ยากในการสะสมเข้าไปอีกนะครับ ที่จะให้ได้ปกเหมือนกัน สติกเกอร์เหมือนกัน ปั๊มเดียวกันนะฮะ โอ้โห สุดๆไปเลยครับ ในการนำออกมาขายใหม่เนี่ยก็จะม้วนที่ออกมาขายใหม่ก็จะเป็นสีใสๆเขียวๆแบบนี้ครับ ตามสไตล์ของ Warner นะครับ เรียกได้ว่าถ้าตามเก็บในส่วนของตัวม้วนให้ครบทุกแบบที่มีการผลิตเนี่ย ก็เรียกว่าใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับ บางคนเขาก็จะชื่นชอบในการเก็บม้วนต่าง ปั๊มต่าง ปกต่างเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อันนี้ก็ให้มาดูเป็นแนวทางการเก็บนะครับ ว่าในการจะเก็บถึกมันมึนกินใจเนี่ยต้องเก็บยังไงบ้างนะครับ มาถึงรุ่นที่2นะครับของถึกมันมึนกินใจนะครับ ก็จะเป็นแบบอันนี้นะครับ ของ Warner Music Thailand นะครับ หรือว่าค่าย D-Day ที่เปลี่ยนชื่อใหม่นั่นเอง ภายใต้กิจการของ Warner Music Group นะครับ ที่ออกมาในช่วง 2540 นะครับ โดยประมาณ ส่วนของรุ่นนี้ก็จะมีจุดแตกต่างจากปกเดิมที่พอสังเกตได้บ้างนะครับ อย่างเช่นหน้าปกก็จะสังเกตได้จากหัวควายนะครับ ที่หัวควายตัวนี้จะเป็นตัวเล็กกว่านะครับ หน้าปกก็ดูได้จากมาเมื่อมาเทียบกับตัวรุ่นเก่านะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดู อย่างนี้ดีกว่านะฮะ อันนี้จะเป็นกินใจรุ่นเก่านะครับ หัวควายจะใหญ่ แต่ว่าพอเป็น Warner เนี่ย หัวควายก็จะเล็ก สังเกตได้เลยนะฮะ ข้อแตกต่างอย่างชัดเจนมากๆเลย ส่วนตัวม้วนที่มีการเป็นปั๊มใหม่นะครับ ก็จะปั๊มใหม่ตัวม้วนก็จะเป็นสีใสๆแบบนี้นะครับ ตามมาตรฐานของ Warner ในเรื่องของราคาในวงการซื้อขายเทปคาสเซ็ตนะครับ ก็เรียกได้ว่าผลงานชุดนี้ก็จะค่อนข้างมีราคาพอสมควรนะครับ หากใครมีที่แบบครบ 4 ม้วนแบบนี้นะครับ แล้วก็เรียงต่อกัน สีสวยงาม แล้วก็ ปั๊มที่ถูกต้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Japan ตัวหนังสือขาวล้วน Japan ตัวหนังสือดำล้วน แล้วก็ อาจจะเป็นของมูซิก้า หรือของใครอาจจะไม่ใช่ ปั๊ม Japan อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีรายละเอียดต่างๆ ให้ได้เก็บสะสมกันนะครับ ราคาก็ไปจนถึงหลักพันเลยทีเดียวครับ ก็ยังสามารถหาได้อยู่บางม้วนนะครับ หรือว่าเป็นเซตก็มี หรือว่าแยกทีละชุดก็ต้องใช้เวลาในการตามหาครับ เรียกได้ว่าเทปรวมเพลงทั้ง 4 ชุดนี้หรืออัลบั้มถึกมันมึนกินใจก็เป็นช่วงเวลาสำคัญของคาราบาวที่ควรค่าแก่การหามาสะสมไว้นะครับสำหรับทุกท่านที่เป็นแฟนเพลงของวงคาราบาวเลยก็ว่าได้ครับ ทั้งบทเพลงที่คุ้มค่าและภาพปกที่สวยงามแบบนี้ แฟนบาวสายคาสเซ็ตต้องไม่ควรพลาดครับ ก็จบลงแล้วนะครับ กับเรื่องราวของเทปคาสเซ็ตอัลบั้มห้ามจอดควาย ถ้าหากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมนะครับ เพื่อผมจะได้มีกำลังใจในการทำรายการเกี่ยวกับเทปคาสเซ็ตต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ
พี่เมาไปหน่อย ขี่ควายไปชนรถไถ เขามันยาวเกินไป หักลงเหลือเขาข้างเดียว ควายไม่พูดไม่บ่น มันคงจะเกลียดรถไถ ที่มาแย่งทำนาไร จนควายไร้ความสำคัญ
นานไปหน่อยก็ทนเอาหน่อยเด้อ